สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาดู Bonz This Way EP ที่ 7 ค่ะ ก็เหมือนว่า EP นี้จะเป็นการไปเล่นที่ลาวของบอนนะคะ น่าจะเป็นการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆเนาะแล้วก็แบบแฟนๆที่นู่นจะร้องเพลงกันสนุกสนานไหมแบบเต้นกันเพลินๆมันๆก็ไปดูด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ผมมาร้องเพลงตอนกลางคืน
ครั้งแรกป้าลาว
ครั้งแรกเพราะปกติผมใช้ตู้อบผ้า ไฟตัดพอดี
ไฟมันตัดเลยก็ต้องไปตาก
เราตากผ้า ว้าคนมาดูเยอะนะ น่ารักจัง อุ้ยคนเยอะมาก
เอาแล้ว Bonz This Way in
เปิดอย่างนี้เลยเหรอ
เปิดอย่างนี้เลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลาวนะทุกคนนครหลวงเวียงจันทร์
เรามาทำอะไรวันเนี้ย
เรามาจริงๆกับผมมาร้องเพลงตอนกลางคืนแต่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันยังมีเวลาเที่ยวอยู่เราก็เลยจะมาเก็บเกี่ยวเมื่อเช้านะผม
นะ
ดีจัง
เก็บของคิดไว้แล้วแหละว่าจะไม่ลืมอะไรมาสรุปเอาแต่บัตรประชาชนมากูลืมพาสปอร์ตแต่ก็ยังส่งมาทัน
ลืม
ครั้งแรกป้าลาว
ครั้งแรกเพราะปกติผมใช้ตู้อบผ้าไฟตัดพอดี
ไฟมันตัดเลยก็ต้องไปตากเหรอ
เลยต้องมาตาก
แบบปังอยู่นะ อุ๊ยมีคนมารับจริงด้วย
โอ้ยดีใจแทนน่ะ
มาสิ
เหมือนบอลไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะแบบเหมือนกำลังพูดอยู่แล้วแบบ เหมือนเขาไม่ได้คิดว่าจะมีคนมารับอะไรอย่างงี้ปะไม่รู้เหมือนกันนะ
แน่นอนพี่มาเห็นน้องเราที่น้องกระเด้าไปขวัญใจรถแห่ แน่นอนจะเกิดอายพร้อมเอามาใจกันดูมาเป็นคนใจรถเป็นคนใจน้อง บนอารมณ์จัดไปขวัญใจรถแห่ แน่นอนว่าเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าขวัญใจรถ ตอนนี้เราก็ sound check กันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่าอากาศที่นี่นี่ค่อนข้างเย็นนะครับใครที่จะมาผมว่าต้องเตรียมเสื้อกันหนาว
เคยเล่นไปที่ใหญ่ขนาดนี้ปะ
เฮ้ยราชมัง
แต่อันนี้มันคือต่างประเทศนะ
คือเนี้ยผมไม่เข้าใจว่ามันคือ festival มันคือร้านเหล้าหรือมันคืออะไรวะเพราะว่าถ้าเป็นร้านเหล้าอ่ะเวทีมันใหญ่เกินแล้วผมว่าออกแนว
ก็แบบมันเป็นลานใหญ่
festival แต่ถามว่าผมตื่นเต้นไหม
วันนี้
ไม่อยู่แล้วเพราะว่าผมได้กำลังใจจากแฟนๆชาวลาวไง
ขายกำลังใจว่าไง
สกัมโบสกัมโบสกัมโบ ภาษาเหนือเขาบอกว่าสู้ๆนะเจ้า
เออ อ่า
ก็เหนือเหมือนเดิมอะ
อันนี้ไอติมอะไรคะ มะพร้าวทองไอศครีม
ไอติม
แต่งเพลงสักหน่อย
ใครมะพร้าวทองไอศครีมวันนี้เรามากินมะพร้าวทองไอศครีมเด้อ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 แค่นี้พอ
มะพร้าวหรอ กิน
เห็นไหมล่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาเพลงใหม่มะพร้าวทองหน่อย
แต่บ้านเราไม่มีไอติมมะพร้าวให้กินเลยอะจำได้ว่าเคยกินที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันอร่อย
มะพร้าว ไอศครีม
มึงมันต้องเพลงสนุกเหมือนกับตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
มะพร้าวทองมะพร้าวทองไอศครีม
แค่นี้
แค่นี้ไม่ได้จ่ายมาเลย
โอเค
คือถ้าจ่ายนะผมจะแต่งต่อได้
โอเค
คือกลัวว่ามันแต่งดีแล้วเขาเอาไปใช้อะ
ไม่จ่ายก็ได้จบเพลง
เท่าไหร่ค่าทำเพลงเท่าไหร่
12 ล้านกีบเป็นเท่าไหร่
1,000เท่ากับกี่กีบนะ500,000เนาะ
ใช่ครับ
ล้านก็ประมาณ 2,000
อีดอกมึงแต่งร้องของมึงคนเดียวแล้วไม่มีใครจ้างมึงหรอก วันนี้อยู่กับใคร
คือพี่บอร์ดต้องบอกว่าเป็นคนที่ได้ทิปเยอะสุดในวงแล้ว ผมยังไม่ขึ้นเลยแบบมีคนกรี๊ดแล้วอะแนะนำหน่อยนะแนะนำตัวฮะ สวัสดีครับ ชื่อฮาร์เลย์ครับผม เออเป็นไงเรา มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไงยังไงเพราะว่าเห็นในทวิตเตอร์คนเริ่มมาถามแล้วนะ IG อะไร IG อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้ฮาเล่นอนกับใคร อ๋อนอนกับมือเบสครับ โอเค วันนี้คนมากี่คน
น่าจะ40โต๊ะ
คนมาเป็นหมื่นค่ะ เรามาเล่นโคเชล่า
โอ้มันตัวใหญ่ว่ะ
แต่ว่าคนเยอะมากเลยอะ
สบายดีไหมครับสวัสดีครับ ผมไม่ชอบนะคุณนะส่วนผมไม่ชอบคุณนะแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณ
แล้วเขาก็ร้องกันเสียงดังด้วย
ไม่เคย
เอ้ยทำไมโต๊ะมันโล่งล่ะข้างใน
ไม่
เขาให้คนเข้าได้หรือเปล่านะ ได้สิ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครจองเป็นโต๊ะหรอ
ไม่มีวัน อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ลองชกลองชงเด้งดอดีดงมาเห็นหน้ามนหัวใจบอก
เก่งมากเลยเจ้าบอล
เพราะใจผมเด้งดอดีดงดีดงดีดง มีแฟนแล้วหรือยังจะยัง
เออนี่ไงคนเริ่มมาแบบเต็มร้านแล้ว
ไม่คอย เธอ
เกือบเกือบ
คนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานเขายิ้มหวานหวาน ใครเธอมีใจก็ ขอเสียงในใครมาฟังบอลหน้าโดนขอเสียงหน่อยแล้ว เป็นไง
เย้ เก่งมาก
นี่เป็นไงเอ้า ร้องได้ช่วยกันร้องร้องไม่ได้โบกมือโอเคไหมฮะ มาดูมือหน่อยแล้ว ว่า ฉลามไม่ชอบงับคุณ ส่วนผมไม่ชอบคุณ งับแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณนะไม่เคยวิ่งมาก่อนถูกใจเธอคนนี้น่าดู โอ้ baby only you can be more ก็ทำให้ใจผมละลาย ขอให้เราได้เจอกันในวันนี้ส่งเสียงให้งานหน่อยแล้ว ตลอดโชว์นี้ผมไม่ได้ขออะไรทุกคนเลยนะเพลงสุดท้ายแล้วขอเลยได้ไหมโทรศัพท์ใครพอจะมีแฟลชฮะ ขอดูแฟลชได้ไหม ใครมีแฟลชฮะขอให้ถูกหวยอ่ะวันนี้
<laughs>
ใครมีแฟลชโห ชี้ ตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยเยอะขนาดนี้เลยนะ
สวยงามมาก
รอบสุดท้ายช่วยร้องหน่อยได้ไหม ฉลามชอบงับคุณร้องได้หรือเปล่า
ดีใจแทนบอลน่ะ
ฉลามไม่ชอบงับคุณมา
สุดยอดเลย
ถูกใจเธอคนนี้นะ ขอบคุณทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม คำพูดใดวาจาใดไม่ถูกใจขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม โอ้โหน่ารักมากๆวันนี้พวกเราก็ไม่ขอช้างไม่ขอม้านะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
อุ้ยโคตรเดือดอะผมจะถอดเสื้อแล้วเมื่อกี้คนเยอะมาก แล้วแบบให้ความร่วมมืออะน่ารักเดี๋ยวคราวหน้าไม่เอาค่าตัวด้วย
เออ
เอา
<laughs>
เดี๋ยวผมไปดู Three Man Down ต่อ
โอเค
คลิปนี้กูว่าโดนลิขสิทธิ์แต่ไม่เป็นไรให้ทุกคนได้มาดูกัน
นี่ก็ติด เออ
เป็นยังไง
โอเค
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Bonz This Way EP ที่ 7 เนาะก็เราพูดบ่อยมากเลยว่าดีใจกับบอนด้วย ดีใจกับบอนจริงๆที่เขาแบบว่าได้มีความสุขได้แบบว่าได้ทำในสิ่งที่เขาชอบทำสักทีแล้วมันก็ไปได้ดีแบบมากๆด้วย ทุกคนมาแบบมาสนุกกันมาแบบ enjoy อะไรเงี้ยซึ่งแบบเราดีใจมากที่ได้เห็นบอนแบบ happy แบบนี้เนาะแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีถึงแม้จะไม่ใช่คนที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งเราแบบเราจะไม่รู้ใช่ไหมว่าเขารู้จักเรามากน้อยแค่ไหนเขาร้องเพลงเราได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่ากลายเป็นว่าทุกคนแบบ enjoy แล้วทุกคนก็รู้จักบอลทุกคนก็ให้ความร่วมมือร้องเพลงบอลได้ทุกคนร้องตามเลยก็ขอให้แบบว่าปังๆไปเรื่อยๆให้บอลได้แบบหัวเราะแล้วก็แบบได้ทำงานอย่างสนุกสนานแบบนี้ไปแบบอีกนานๆเลยนะแล้วก็แบบหวังว่าบอลจะได้ทำในสิ่งที่บอลอยากทำทุกอย่างเลยก็ยังไงเดี๋ยวจะหาโอกาสไปดูบอลให้ได้แน่นอนจะไปแบบว่าโจโจจอยจอยกับบอลแน่นอนนะยังไงก็ support ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะดีใจด้วยจริงๆค่ะเจ้าบันนี่ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเอาไว้เรามาดูกันใหม่คลิปหน้าเนาะมาดูด้วยกันวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูเป็นเพื่อนกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย